คิงคองจับป๊าป๊าไว้ น้องภพจะช่วยป๊าป๊าได้ไหม โดนกินกันไปแล้วสองตัว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทักทายเพื่อนกันเร็วเย้ วาย เฉียวเฉียวเฉียว ว้ายลงเขาไปแล้ว ดูดูดู หมุนหมุนหมุน สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่คิงคองเขาค้อนะคะเห็นข้างหลังไหมข้างหลังเราเป็น กังหันใหญ่ คือว่าคิงคองเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า ก่อนถึงกังหันลมนะคะกังหันลมที่เขาค้อค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กังเอ้ยไม่ใช่กังหันเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่คิงคองเขาค้อกันเลยนะคะ เย้ อยู่น้องดูนะเห็นไหม นี่กังหันอันใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อยู่หน้ากังหันลมเลยนะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เคยมากันแล้วกังหันลมวันนี้เราจะไปที่คิงคองกันบ้าง เย้อีกทีดิ เย้ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่รถอะไร <laughs> รถอะไรอ่ะเขาเรียกรถอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
มา รถรถไถ <laughs> รถใส รถม้งอ่ะใช่ไหม รถแมว เออที่มันไหลลงเขาไงป๊าป๊าไปไงอืออืออือระวังเฮ้ยกิ้งลงไปนู่นนะ
เออนี่ไงเบรก
ไหลลงไปนู่นเลยนะนู่นนะ
เอาแรกเดียว
ลงเขาไปเลยนะ เออเฮ้ยน้องภพนั่งรถ รถอะไรวะเนี่ยรถลาก รถเลื่อน ว้ายลงเขาไปแล้วดูดูดู มันเป็นรถเลื่อน อ๋อ เว้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อืม รถครับลูกรถรถเลื่อนรถลากนี่แน่ เออมันต้องมีคนเลื่อนด้วยอ่ะหนูหนุนอยู่ป๊าป๊าหนูต้องเอาไปไว้ตรงนู้นที่ชันแล้วก็ไหลลงมานั่นป๊าป๊าจะทำให้ดูสาธิต นู่น ไปจะไปด้วยเหรอ เอาไปเหรอเดี๋ยวป๊าสาธิตไหลลงมาก่อนตกเข่าด้วยน้องโพจะไปเล่นด้วย เย้ ดันทีนึงเบาๆนะลูกนั่นไหลจะขึ้นรถไหลละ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 
อ่ะพอ
โอ้ หมุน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  มันต้องใช้แรงไหลทางทางลงเอ้นี่เรามาไหลรถให้น้องๆดูนะ รถแมวมาแหละรถม้งที่เคยเห็นนะที่เขาแบบทางลาดชันเขาก็ไหลลงมา
มูล่า
เขาฟอร์ฟอร์มูล่ามงเออใช่ไหม ฟอร์มูล่ามงเออสนุกเลยสนุกเลย อันนี้อยู่ข้างหน้านะคะน้องๆนี่นี่อันนี้อยู่ข้างหน้าทางเข้าคิงคองนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะไป เย้นี่เหมือนกันเลยมีสองคันไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันลูกเมื่อกี้เล่นแล้วรถอะเนาะไป ค่าเข้าคนละหกสิบบาทเนาะคิงคองอยู่ข้างในอุ้ยอุ้ยน้องภพข้างหน้ามีอะไรอะ ข้างหน้ามีอะไรตัวใหญ่ๆอะ โอ้ตรงนี้ก็มีโอ้
น้องภพไปดูบันได
ย นี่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 ไปดูซิไปดูซิป๊าป๊าผมบอกว่าเห็นบันไดสวรรค์นู่นพี่สัญญาขึ้นไปก่อนเลย <laughs> อันนี้บันไดสวรรค์จริงๆนะ
เฮ้ย
<laughs> กลัวไหมอ่ะ กลัวไหมน้องภพบอกกลัวกลัว
พี่ธัญญาขึ้นไปดูสิ
กลัวไหม
พี่ธัญญาขึ้นไปดูสิ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตรงนี้นี่น้องๆนี่โอ้โหเป็นบันไดสวรรค์นะคือปีนปีนขึ้นไปแล้วมันก็จะดูแบบสูงๆ <laughs> เสียวๆ <laughs> สูงๆเสียวๆ เนี่ยดูสิไม่มีที่กั้นหรอกไม่มีที่จับด้วย ถ้าโงนเงนทีก็ล่วงอ่ะ <laughs> เนี่ยไอตัวนี้นี่เห็นไหมน้องๆนี่มันมีคิงคองยักษ์อาปา อยู่ข้างเลย นี่อยู่ข้างบันไดสวรรค์เลย
เดี๋ยวป๊าป๊ากัน เดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องภพจะขึ้นแล้วนะ
อ่ะไปป๊าป๊าขึ้นดีๆนะอย่าโอนเอ็นนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วป๊าขึ้นไปข้างบนแล้วมาแม่ตามไปบ้างสิแม่ตามไปบ้างสิอุ้ยว้าย มัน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 เสียวๆเนาะ ดูดิมันอยู่สูงๆอ่ะ ว้าย สูง bye <laughs> bye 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 เพื่อนๆหน่อยทักทายหน่อยทักทายเพื่อนหน่อยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไหนน้ำไหนน้ำน้ำหมอน้ำ ทักทายเพื่อนกันเร็วเย้ วาย เฉียวเฉียวเฉียว
มันน่าจะให้กว้างกว่านี้หน่อยเนาะ
โอ้บันไดอย่างเงี้ยแหละมันแคบเขาทำให้ดูแบบเสียวๆไง เขาทำให้รู้สึกเสียวๆต้องแคบ
มัมคะอันนี้ตัวนี้มันทำมาจากโฟม
โอ้ย
เหรอเป็นโฟมเหรอ ใช่เหรอ เนี่ยเขาใช้อะไรทำเนี่ย อะไรเนี่ยไม่รู้อะ แต่มันเบาๆหูดิตัวเบลอเลยน้องภพ คองคิงคองนี่นี่ลงไปยืนในนี้นี่คิงคองบีบมือ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่บีบมือบีบตัว
เขาให้ลงอ่ะ
อืมเขาให้ลงไปยืนงี้แล้วคิงคองบีบ อุ้ยตอนนี้น้องภพตอนนี้น้องภพโดน <laughs> กลัวกลัวกลัวโอ้กลัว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 โอ้ป๊าป๊าลงไปด้วยก็ได้ <laughs> กลัวคิงคองบีบอะลูก <laughs> โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนคิงคองบีบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในนั้นก่อนนะอยู่ในนั้นก่อนนะว้าทำหน้าก่อนว้า ว้า คิงคองบีบคิงคองบีบ <laughs> นู่นป๊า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 โดนคิงคองนับหนีบอยู่หนีบอยู่คิงคองบีบอยู่คิงคองจับป๊าป๊าไว้ <laughs> ช่วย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 โอ๊ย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 ดึงไม่ออกดึงไม่ออกโอ๊ยโอ๊ยป๊าป๊าช่วยช่วยป๊าป๊าได้ไหมน้องภพจะช่วยป๊าป๊าได้ไหมโอ๊ยโอ๊ยได้ไหมเออ น้องภพช่วยป๊าป๊าได้แล้ว
โอ้ยพี่ธัญญา
พี่ธัญญาโดนกินแล้วนั่นโดนกินงับเข้าไปในปากแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยเสาเหรอเสาไหมใช่ไดโนเสาร์ไหม
ใช่ใช่
ไดโนเสาร์หัวเหมือนกิ้งก่า <laughs> เหมือนตุ๊กแก <laughs> โดนกินกันไปแล้วสองตัว <laughs> ดูเขี้ยวมันจิเขี้ยวมันใหญ่มาก
โดน dinosaur
โดน dinosaur งับเร็ว
พี่ธัญญา
รถน้องภพเห็นรถแล้วรถอยู่ข้างๆนู่นอ่าเดี๋ยวไปครับโอ้ไดโนเสาร์เอาตัวรอดออกจากปากไดโนเสาร์ให้ได้ก่อนเถอะลูกเอา <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนีคล้ายๆรถคอกหมูแถวโขทัยบ้านกลางเลยอ่ะแอบน้องภพขึ้นรถแล้วโอ้นี่รถสองแถวไปบึ้นบึ้นแล้วบึ้นบึ้นบึ้นแล้วโอ้น้องภพเป็นคนขับนะครับวันนี้นะบึ้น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  <laughs> ไอ้ไอ้ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กหมุนหมุนโอ้โหเอามาแล้วบังคับใหญ่เลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วน้องภพบ๊ายบายแล้ว
บังคับใหญ่เลยนี่โหเป็นรถสองแถวน้องๆนี่ข้างหลังนี่บรรทุกได้อ่าผู้โดยสารขึ้นแล้วคนขับกำลังจะกลับไปแล้วเด้อตัวเขียวนี่ข้างหลังนี่ตัวเขียวมีซูเปอร์แมนด้วยหนูเดี๋ยวเขาไปเล่น
อ่า ป๊าป๊าลงแล้ว
อ้าวผู้โดยสารลงแล้วเอาคนขับโอ้รถน่ารักอะเนี่ยไปเดินไปทางนู้นต่อ
โอ้ซูเปอร์แมน
นี่เขาทำดอกไม้ไว้สวยเลยซูเปอร์แมนแทนแทนซูเปอร์แมนแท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 นสูงริ้วเลยโอ้โหพี่ธัญญาขึ้นไปข้างบนบันไดสวรรค์แล้วโอ้สูงริ้วเลย <laughs> พี่ธัญญากลัวไม่กล้ายืน <laughs> ไหนปลามีปลาไหมมีเหรอมีปลาไหมไม่มีไม่มีปะไปดูตรงนู้นนี่คือชิงช้าอุ้ยนี่ช้างแมมมอสน้องๆดูสิ
ท้องแมมมอสหน่อย
เขางงเลยอะ <laughs> ตัวเบลอเลยช้างแมมมอสนู่นคุณยายกับพี่พลนู่นเห็นไหมน้องๆนู่นอยู่ในวงนู่น <laughs> โอ้รีบๆนู่นน้องภพโอ้ยช้างแมมมอสตัวใหญ่มันจะกินเราไหมเนี่ย
แมมมอสร้องยังไง
มันเป็นช้างเป็นช้างโบราณช้างแมมมอสร้องไงลูก
ฮะฮะ
ฮอตฮอตโอ้ช้างร้องฮอตฮอต <laughs> ใช่ไหมลูกโอ้ยนี่น้องๆเห็นไหมข้างหลังคิงคองเราก็มองเห็นกังหัน
เดี๋ยวไปทางนี้
หมุนฟู่ๆอ่ะนี่เก้าอี้นั่งโหแถวนี้จัดสวยอยู่นะ ช้าชิงช้าตัวใหญ่ นั่งชิงช้า ฮิตอาดมีกังหันลมอยู่ข้างหลังน้องภพด้วยนะเนี่ยอยู่กลางดงนี่คิงคองกับแมมมอสนี่เห็นไหมน้องๆนี่เกวียนนี่น้องๆนี่เห็นเกวียนนะรู้จักเกวียนไหม ลากเกวียนอะอากาศเย็นดีนะสบายไม่ร้อน ไม่หนาว <laughs> รถเห็นรถก็เห็นล้อก็เป็นรถ รถเกวียนลูกล้อเกวียน ไปลากเกวียนน้องภพไปดีกว่าวะ เอาควายมาลากไปหน่อย นะ ควายนู่นข้างหลังน้องภพนู่นเห็นไหมนู่นคองคองภพ คิงคอง รู้จักไหม จัก
ครบหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามคิงคองอ่ะถ่ายรูปหน่อยอะเช
นี่มีเสียงลูกนี้
เช อะเชอะเชอุ้มอุ้มอุ้มแล้วเหรออุ้มแล้วเหรอ
เฮ้ย
นี่ขาแมมมอสน้องๆ
น้องน้องภพ
ขาช้าง
น้องภพรีบหลบเร็วเดี๋ยวมันขี้ใส่
เฮ้ย ว้ายขี้ใส่หัวขี้ใส่หัวขี้ใส่หัวอยู่ตรงตูดช้างเลยเนี่ยเมื่อกี้ ตูด <laughs> ตูดช้าง โอ้โหนี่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 เหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะครับยืนตระหง่านอยู่หน้าตรงนี้เลยหน้ากังหันลมเลย ไอรอนแมน
คอย
ทอยเหรอ ทรอยอ๋อเรื่องทรอยอะไรนะนะ
น่าจะคอยนะ
เออเออแล้วก็
เทพเจ้าอ่ะ
ซูเปอร์แมนกัปตันอเมริกาแล้วผู้หญิงนั้นอะไรนะ
เออ
จักละค่ะ <laughs> นี่นี่คองอีกตัวหนึ่งน้องภพนี่คอง คองคองยักษ์ วาย น้องภพจะโดนคิงคองกินไหมเนี่ยโอ้ยทักทายเพื่อนๆหน่อยเฮ้ เฮ้เฮ้ อุ้มกลัวคองกัดเหรอ กัดคองจะกัดเหรอ บายบายคอง